ถ้าสมเด็จพระนเรศวรปะทะกับพระเจ้าบุเรงนองใครจะชนะแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครหลายคนก็อยากจะรู้ว่าระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระเจ้าบุเรงนองใครเก่งกว่ากันซึ่งทางทีมงานของเราเนี่ยนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นการสมมติฐานขึ้นมาโดยที่มีกรอบประวัติศาสตร์เป็นตัววิเคราะห์เหตุนี้ท่านผู้ชมพึงใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเรื่องใครรบเก่งกว่าใครคงเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากว่าถ้าหากอยุธยาที่มีสมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้าครองเมืองกับหงสาวดีที่มีพระเจ้าบุเรงนองเป็นเจ้าครองเมืองหากอยู่ในยุคเดียวกันไทม์ไลน์เดียวกันมาเจอกันแล้วรบกันในสมรภูมิหนึ่งใครจะชนะแต่หากจะต้องวิเคราะห์สมมติฐานขึ้นมาจริงๆแอดมินก็ต้องบอกก่อนว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแตกต่างจากพระเจ้าบุเรงนองก็ตรงที่ว่าในทางประวัติศาสตร์สมเด็จพระนเรศวรท่านขยายพระราชอำนาจเพื่อความมั่นคงของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาโดยมุ่งเน้นเสถียรภาพของอยุธยาและปราบปรามผู้ที่รุกรานรังแกกรุงศรีอยุธยาไม่ว่าจะเป็นหงสาวดีหรือละแวกต่างก็ถูกพระนเรศวรจัดการในยุคของพระองค์ค่ะซึ่งในจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แตกต่างจากพระเจ้าบุเรงนองเพราะพระเจ้าบุเรงนองมีความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าจักรพรรดิแบบสุดโต่งมาตั้งแต่ยุคพระเจ้าตะเบ็งชเวตี้และมีแนวตำนานของอาณาจักรพุกามโบราณอย่างเช่นเรื่องปรัมปราของพระเจ้าอนุรธามังช่อวีรบุรุษในตำนานพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่งในอดีตเหตุนี้พระเจ้าบุเรงนองจึงมองว่าในแถบภูมิประเทศแถบนี้ทั้งหมดนั้นแต่เดิมเคยถูกพม่าในยุคโบราณปกครองพระองค์จึงได้ขยายแสนยานุภาพเพื่อแสดงถึงบุญญาธิการและเป็นเกียรติประวัติของพระองค์สืบไปเหตุนี้ค่ะจุดประสงค์ของการสู้รบทำสงครามระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระเจ้าบุเรงนองจึงแตกต่างกันในด้านของจุดยืนแต่หากจะวัดกันจริงๆว่าใครเก่งกว่าแอดมินก็ขอตีกรอบสมมุติสถานการณ์โดยใช้ฉากของสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งเป็นบริบทและให้สมเด็จพระนเรศวรในช่วงที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ พรรษาเป็นพระมหากษัตริย์อยุธยาขณะนั้นและให้พระเจ้าบุเรงนองในยุคที่เรืองอำนาจมากที่สุดยุคหนึ่งมีความพร้อมในการเข้าตีอยุธยาเพราะสามารถจัดการเชียงใหม่และหัวเมืองฝ่ายเหนืออยุธยาได้หมดแล้วเข้ามาทำศึกประชิดกรุงศรีอยุธยาซึ่งถ้าดูกันจากไทม์ไลน์หลักจะอยู่ในช่วงปลายรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและการขึ้นครองราชย์ครั้งที่สองของสมเด็จพระมหินทราธิราชแต่เราจะตัดทั้งสองพระองค์ออกไปในศึกครั้งนี้โดยจะให้สมเด็จพระนเรศวรขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์แทนและให้บรรดาขุนศึกแม่ทัพนายกองของสมเด็จพระนเรศวรลงสนามรบในศึกครั้งนี้ด้วยเราจะอ้างอิงกำลังไพร่พลของหงสาวดีจากพงศาวดารพม่าที่หงสาวดียกกำลังไพร่พลมาในสงครามคราวเสียกรุงครั้งที่หนึ่งประมาณ หนึ่งแสน สนห้าหมื่น คน ส่วนฝ่ายอยุธยาสันนิษฐานว่ามากสุดน่าจะไม่เกิน แปดหมื่น ค่ะเราจะให้ทัพที่หงสาวดีที่ยกมาประชิดกรุงอ้างอิงเหตุการณ์ภาพรวมจากพระราชพงศาวดารไทยฉบับพันจันทนุมาตรเจิมเราจะขอยกเมืองพิษณุโลกและหัวเมืองฝ่ายเหนือให้กับพระเจ้าบุเรงนองเพื่อเป็นฐานเสบียงตามในพงศาวดารแล้วพระเจ้าบุเรงนองได้เข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยาแต่ก็ต้องประสบปัญหาเรื่องของการตั้งรับของกรุงศรีอยุธยาตามภาพรวมของพงศาวดารไทยและพม่าที่มีการตั้งรับเข้มแข็งวางแผนตั้งค่ายประชิดพระนครทั้งสี่ด้านและขุดคูเมืองพร้อมทั้งเสริมกำแพงจุดที่เปราะบางซึ่งแน่นอนว่าศึกครั้งนี้จะไม่ชี้ขาดว่าใครแพ้ใครชนะก็ตรงที่ว่าครั้งนี้จะไม่มีไส้ศึกอย่างเช่นพระยาจักรีที่เปิดประตูให้หงสาและเหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้นโอเคค่ะเราจะมาพูดกันในสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งโดยที่มีสมเด็จพระนเรศวรพร้อมทั้งตะแกล้วทหารกล้าของพระองค์อยู่ในศึกครั้งนี้หากสมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้าครองกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นพระองค์ก็จะทรงใช้กลศึกในลักษณะที่คล้ายๆกับพระยารามทหารเอกของสมเด็จพระมหินใช้ซึ่งก็คือการสร้างค่ายเสริมประชิดกรุงอีกทั้งประตูหอรบต่างๆพระองค์ก็จะมีรับสั่งให้ทำเสริมต่อเติมให้มั่นคงเช่นกันและขุดคูคลองให้กว้างขึ้นด้วยโดยเรื่องยุทธศาสตร์นี้เราจะอ้างอิงจากศึกนันทบุเรงที่สมเด็จพระนเรศวรเป็นหัวหอกในศึกครั้งนั้นค่ะซึ่งพระองค์ท่านได้ทำเรื่องเหล่านี้ไว้เช่นกันนอกจากนั้นแล้วสมเด็จพระนเรศวรพระองค์ยังใช้กลศึกกองโจรแบ่งทัพย่อยออกเป็นหลายส่วนออกปล้นค่ายของพระเจ้าบุเรงนองแน่นอนว่าในไทม์ไลน์หลักพระยารามทหารเอกของสมเด็จพระมหินก็สามารถแต่งเจ้าพระยานาหมื่นออกเข้าปล้นค่ายบางส่วนของพระเจ้าบุเรงนองด้วยแต่ประสิทธิภาพนั้นย่อมต่างจากทักแล้วทหารของสมเด็จพระนเรศวรเพราะทหารของพระองค์สู้รบจนตัวตายเพราะสมเด็จพระนเรศวรเองพระองค์ก็ออกมาเป็นแม่ทัพนำเข้าตีปล้นค่ายหงสาด้วยซึ่งจะแตกต่างจากสมเด็จพระมหินค่ะที่ในพงศาวดารจะให้ภาพว่าไม่ค่อยจะเอาพระทัยใส่ในเรื่องของการศึกหวังพึ่งแต่พระยารามเท่านั้นซึ่งตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้าค่ายของพระเจ้าบุเรงนองอยู่ในยุคที่ต้องทำการสู้รบกับสมเด็จพระนเรศวรค่ายของหงสาวดีก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันไม่น่าจะต่างอะไรจากศึกพระเจ้านันทบุเรงมากนักเหตุนี้เรื่องของการประวิงเวลาในการสู้รบเพื่อให้ถึงฤดูน้ำหลากย่อมได้ผลและมีประสิทธิภาพเป็นคุณต่อฝั่งอยุธยาที่มีสมเด็จพระนเรศวรเป็นจอมทัพและถ้าจะลงลึกรายละเอียดมากกว่านี้อีกเราก็จะเห็นพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมและพงศาวดารพม่าที่พูดถึงความโหดร้ายของพระเจ้าบุเรงนองและระเบียบในการจัดทัพเพื่อเข้าประชิดกำแพงกรุงศรีอยุธยาโดยไม่ได้สนใจว่าไพร่พลจะล้มตายไปเท่าไหร่และที่สำคัญหากไพร่พลคนใดตายลงพระเจ้าบุเรงนองก็จะมีรับสั่งให้นำศพของทหารเหล่านั้นมาเป็นหนึ่งในมูลดินเพื่อทำทางทำถนนตีอยุธยา แน่นอนค่ะว่าในฉากฉากนี้ถ้าดูจากในพงศาวดารพม่าก็สร้างความหวั่นไหวให้กับกษัตริย์อยุธยาไม่น้อยและทรงมีความคิดอยากขอหย่าศึกกับหงสาเพราะหวั่นเกรงหรือกลัวความโหดเหี้ยมของพระเจ้าบุเรงนองแต่สำหรับสถานการณ์นี้ค่ะหากเกิดกับสมเด็จพระนเรศวรแล้วคิดว่าเรื่องหย่าศึกคงไม่มีแน่พระองค์ไม่ได้ทรงหวั่นไหวในเรื่องนั้นเพราะสมเด็จพระนเรศวรเองก็เข้มงวดในการศึกไม่ได้ต่างอะไรไปจากพระเจ้าบุเรงนองแน่นอนว่าต้องมีทหารขุนศึกหลายคนที่ยอมสู้ถวายชีวิตให้กับสมเด็จพระนเรศวรเช่นกันซึ่งความน่าสนใจก็จะอยู่ในการสู้รบนี้ล่ะค่ะเพราะจะทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายสู้กันอย่างชนิดที่ว่าแลกชีวิตเพื่อนายเหนือหัวของตัวเองได้แต่ในท้ายที่สุดแล้วผู้ที่ชนะก็คือฝ่ายอยุธยาซึ่งเป็นฝ่ายตั้งรับและป้องกันเนื่องจากในพงศาวดารไทยและพงศาวดารพม่าพูดถึงความอัตคัดของทัพพระเจ้าบุเรงนองในช่วงหลังๆว่ามีปัญหาเรื่องขาดเสบียงปัญหาเรื่องดินปืนและปัญหาเรื่องใกล้ฤดูฝนซึ่งสิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้หงสาวดีต้องถอยทัพกลับไปหากไม่สามารถพิชิตอยุธยาให้แตกได้ในเวลาจำกัดแน่นอนค่ะว่าถ้าหากดูจากไทม์ไลน์หลักสาเหตุของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งก็เพราะมีไส้ศึกจากภายในเช่นพระยาจักรีที่ได้ถูกส่งตัวเข้ามาเพื่อเป็นไส้ศึกแต่หากจะมองลึกไปมากกว่านั้นก็ยังมีเจ้าฝ่ายในที่ในบันทึกบางฉบับได้เขียนเอาไว้นั่นก็คือสมเด็จพระพี่นางของสมเด็จพระมหินที่อยากให้สงครามครั้งนี้จบลงและอยุธยาบอบช้ำน้อยที่สุดซึ่งก็จะเป็นไปตามแผนของพระมหาธรรมราชาและพระเจ้าบุเรงนองแต่ถ้าหากสถานการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นและไม่ได้มีไส้ศึกอยู่ในพระนครก็เป็นเรื่องยากค่ะที่พระเจ้าบุเรงนองจะสามารถตีอยุธยาให้แตกในศึกคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งได้โดยเฉพาะหากมีสมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้าครองกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะนอกจากพระเจ้าบุเรงนองจะถูกประวิงเวลาไปเรื่อยๆจนถึงฤดูน้ำหลากเสบียงหมดดินปืนหมดแล้วก็ยังถูกสงครามกองโจรที่สมเด็จพระนเรศวรออกมาบัญชาการรบด้วยพระองค์เองซึ่งสิ่งเหล่านี้เองค่ะก็จะทำให้ทัพหงสาวดียิ่งตั้งมั่นอยู่ในเขตกรุงศรีอยุธยาได้ลำบากมากขึ้นหลายเท่าสุดท้ายพระเจ้าบุเรงนองก็จะแพ้ในศึกครั้งนี้ให้กับสมเด็จพระนเรศวรและกรุงศรีอยุธยาก็จะไม่แตกค่ะแต่สิ่งหนึ่งเลยที่กรุงหงสาวดีจะไม่เป็นเหมือนในยุคพระเจ้านันทบุเรงที่เมื่อไม่สามารถตีกรุงศรีอยุธยาให้แตกได้บ้านเมืองน้อยใหญ่ก็จะแข็งเมืองประกาศเอกราชไม่ยอมตกอยู่ภายใต้อาณัติของหงสาวดีอีกต่อไป แต่สำหรับในบริบทที่พระเจ้าบุเรงนองที่พระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่และไม่สามารถตีกรุงศรีอยุธยาให้เสียกรุงครั้งที่หนึ่งได้นั้นพระองค์ก็จะกลับไปกรุงหงสาวดีและจะไม่มีเรื่องการแข่งเมืองหรือก่อกบฏเกิดขึ้นหรือถ้าจะมีก็จะน้อยมากและพระองค์ก็จะสามารถปราบได้เนื่องจากรากฐานทางอำนาจของพระองค์นั้นเยอะกว่าพระเจ้านันทบุเรงมากเอาเป็นว่าเฉพาะหัวเมืองแกนหลักๆของพม่าเนี่ยนะคะต่างก็มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติในระดับพ่อลูกหรือลูกเขยและที่สำคัญค่ะพระเจ้าบุเรงนองก็จะไม่ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกแบบสุ่มสี่สุ่มห้าโดยปราศจากเงื่อนไขทางการเมืองบางอย่างเช่นหากจะยกทัพมาตีอยุธยาอีกกรุงศรีอยุธยาต้องอยู่ในสภาพที่แตกคอกันภายในหรือไม่ก็ต้องมีไส้ศึกจากภายในคอยช่วยพระองค์จึงจะยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกพูดง่ายๆก็คือพระองค์จะรอให้กรุงศรีอยุธยานั้นอ่อนแอโดยจะไม่ทำการบุ่มบามยกมาตีกรุงศรีอยุธยาไปเรื่อยๆแบบที่พระเจ้านันทบุเรงทรงกระทำในรัชกาลของพระองค์แน่นอนค่ะหากวัดกันในระยะยาวแล้วกรุงศรีอยุธยาเองถ้าอยู่ในช่วงที่สมเด็จพระนเรศวรปกครองอยู่พระองค์ก็จะขยายแสนยานุภาพออกรบเพื่อความมั่นคงของอาณาจักรโดยจะมุ่งเน้นเมืองคู่อริและเมืองที่เป็นแขนเป็นขาให้กับหงสาวดีเช่นการยึดหัวเมืองฝ่ายเหนือคืนการยึดเมืองละแวกและการยึดเมืองเชียงใหม่ให้ได้แน่นอนว่าเรื่องนี้พระเจ้าบุเรงนองก็จะไม่นิ่งเฉยบุกยกทัพมาอีกเพื่อป้องกันหัวเมืองประเทศราชเหล่านี้ต่อไปซึ่งก็จะเป็นการรบกันในหัวเมืองอื่นจะเป็นการชิงไหวชิงพริบกันระหว่างพระเจ้าบุเรงนองและสมเด็จพระนเรศวรแน่นอนว่าช่วงเวลาในไทม์ไลน์สมมติฐานเหล่านี้น่าติดตามค่ะคงจะเป็นศึกสงครามที่สนุกมากๆหากมองกันในมุมนิยายหนังละครแต่แอดมินก็ต้องบอกค่ะว่าแอดมินจะไม่ชี้ขาดหรือสมมติฐานอะไรไปมากกว่านี้เพราะมันจะอ้างอิงเทียบเคียงกับเหตุการณ์ในไทม์ไลน์หลักทางประวัติศาสตร์จริงๆไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดในไทม์ไลน์สมมุตินั่นเองค่ะซึ่งมันก็จะเป็นการเสี่ยงต่อการถูกท่านผู้ชมผู้ฟังติหรือทัวร์ลงได้ค่ะเอาเป็นว่าเราจบกันในคลิปสมมติฐานเท่านี้ดีกว่านะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมหวังว่าทุกท่านจะไม่คิดมากหรือดราม่าอะไรเกี่ยวกับคลิปคลิปนี้นะคะหากท่านผู้ชมท่านใดต้องการเสนอสมมติฐานอื่นก็เชิญได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่างหรืออยากจะติชมเพิ่มเติมเรื่องใดก็คอมเมนต์ได้ตามสะดวกค่ะขอให้ดูกันแบบดูหนังอิงประวัติศาสตร์สักเรื่องละกันคลิปคลิปนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่ทางท่านผู้ชมได้คอมเมนต์ขอให้ทางช่องจัดทำมาส่วนท่านผู้ชมท่านใดอยากจะให้แอดมินทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันค่ะหากสิ่งที่ท่านผู้ชมขอเรามีข้อมูลมากพอและเป็นอะไรที่แปลกใหม่น่าสนใจทางช่องไม่เคยทำเราก็จะทยอยทำให้นะคะวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ